ก็เริ่มเล่นตั้งแต่ในวัยเด็กเลยครับแบบว่าซ้อมตั้งแต่ 7-8 ขวบตั้งแต่ในวัยเด็ก
มีความชื่นชอบฟุตบอลเลย
ชื่นชอบฟุตบอล
เอ๊ะตอนนั้นที่เรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยได้เป็นตัวของโรงเรียนเลยไหม
ใช่ครับเป็นตัวของโรงเรียนครับก็เล่น
แสดงว่าเราเก่งมาตั้งแต่ม.3 แล้วมาคัดตัว
ไม่ค่อยเก่งครับลงไม่ค่อยเต็มเวลาลงไม่ค่อยเต็มเวลาเท่าไหร่ ลงไปแล้วโค้ชไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ลงไปชอบเหลืองแดงเลยครับ
สวัสดีครับมาในช่วงของจับเข่าคุย EP ต่อไปครับก็คือวันนี้เรามีนักฟุตบอลอีกหนึ่งท่านนะครับที่เมื่อคลิปที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่าคนนี้ เป็นตัวไทยลีกด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็ผันตัวเองมาเป็นเซียนพระด้วยนะครับประสบการณ์ในการเล่นพระก็หลายๆปีเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณบอลทบครับบอลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็อันนี้คือคุณบอลทบนะครับก็ใน
ครับ
part ของบอลทบเนี่ยที่มาเป็น part ของนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
มันเริ่มต้นยังไงครับบอล
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่ในวัยเด็กเลยครับแบบว่าซ้อมตั้งแต่ 7-8 ขวบตั้งแต่ในวัยเด็ก
มีความชื่นชอบฟุตบอลเลย
ชื่นชอบฟุตบอลตั้งแต่พ่อผมเล่นบอลมาตั้งแต่เด็กเนี่ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
วันนี้ก็ใส่เสื้อสวนกุหลาบมาด้วย
ครับ ใช่ครับในม.4
นะครับ
ม.5 ม.6
แล้วตอนม.ต้นจบที่ไหน
มต้นผมเรียนที่เตรียมบางใหญ่ครับที่จังหวัดนนทบุรี
ก็คือจริงๆแล้วพื้นเพเป็นคนนนท์ไหม
เป็นคนนนท์ครับพ่อแม่อยู่จังหวัดนนท์ใช่
อ๋อก็คือเป็นคนนนท์เลยแล้ว ก็ไปต่อสวนกุหลาบ
ใช่ครับผมก็เล่นกีฬาแห่งชาติให้จังหวัดนนท์
สวนกุหลาบใหญ่ อ๋อ
เล่นเยาวชน
ก็ติดตัว
กีฬา จังหวัดนนท์ใช่ครับเล่นมาตั้งแต่แรกๆเลย
จังหวัดอะไรขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย แล้วเข้าไปอยู่ที่สวนกุหลาบนี่คือก็ไปอยู่ในกลุ่มสี่จตุรเทพของขาสั้น
ใช่ครับสี่จตุรเทพ ไม่ใช่ครับจตุรมิตร
<laughs> สี่จตุรมิตรก็จะมีอัสสัมธนป่ะ
อัสสัมชัญกรุงเทพครับสวนกุหลาบ
อำนาจกรุงเทพสวนกุหลาบ
กรุงเทพคริสเตียนเทพศิรินทร์ครับ
กรุงเทพคริสเตียนแล้วก็เทพศิรินทร์ก็คือ
นะครับ
เป็นเจ้าพ่อขาสั้นในเรื่องวงการฟุตบอลเลย
ก็คือ ใช่ครับ
แล้วเพื่อนร่วมรุ่นตอนสวนกุหลาบนี่มีใครตัวดังๆไหม
ก็มีทั้งซาลีฟสายนุ้ยครับยกตัวอย่าง
อันนี้คือได้ยินคุ้นหูเลยนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเป็นตัวไทยลีกด้วย
ครับ ใช่ครับ เป็นตัวไทยลีกด้วยครับแล้วก็เป็นตอนนี้ก็เป็นพวกติวเตอร์คอย ไอ้นี่ของ
สอนเด็กๆ academy พวกนี้เหรอ
เด็กๆใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะตอนนั้น ที่เรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยแล้วได้เป็นตัวของโรงเรียนเลยไหม
ใช่ครับเป็นตัวของโรงเรียนครับก็เล่น
แสดงว่าเราเก่งมาตั้งแต่ม.3 แล้วมาคัดตัว
ไม่ค่อยเก่งครับลงไม่ค่อยเต็มเวลาลงไม่ค่อยเต็มเวลาเท่าไหร่
<laughs>
ลงไปแล้วโค้ชไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ลงไปชอบเหลืองแดงเลยครับ
แสดงว่าเป็นแบบตำแหน่งที่ถนัดคือ
ใช่ครับก็คือกลางครับเล่นของกลางได้บางทีก็ตอนหลังๆไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกก็ไปเล่นแบ็กซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นกองกลางตัวตัดเกม อ๋อก็คือเป็นตัวคอยตัดเกมแล้วก็ตัดขาด้วย
ครับ ตัดขาด้วยครับ
<laughs> แล้วช่วง4 5 6เนี่ยมันมีได้ถ้วยรางวัลอะไรมาทำให้เรา
ก็มีถ้วยทหารอากาศถ้วยอะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆ
ตอนม .4 5 6อะเหรอ
ใช่ครับมี
เอาทำไมมันถึงเป็นถ้วยหารอากาศอะเพราะอะไร
ก็อยู่ในเรื่องการเรียนเหมือนกันเกี่ยวกับพวกกรมพละ
อ๋อ
พวก บอลทหารอากาศคืออยู่ใน
แข่งสวนกลางกรมพละ
ใช่ครับแล้วก็จตุรมิตรอะไรเงี้ยครับก็อยู่ในใช่ครับ
แล้ว แล้วพอสวนกุหลาบพอได้วิชาความรู้เรื่องฟุตบอลปุ๊บแล้วมันไปยังไงต่อ
ก็พอจบสวนกุหลาบปุ๊บก็มาเรียนธุรกิจบัณฑิตใช่ไหมครับ
ก็ตอนสมัยนั้นน่าจะมียูลีกนะพี่ๆน้องๆอะไรใครกัน
มียูลีกใช่ครับก็แชมป์ยูลีกแล้วผมได้มีโอกาสไปเล่นสวนดุสิต ก็ได้แชมป์ซูเปอร์ยูลีกกับแชมป์ยูลีกอีก
โอ้โหเอ้ย
ครับ
ธุรกิจบัณฑิตก่อน แล้วก็ได้ไปร่วมกับที่
ใช่ครับ มหาลัย ราชภัฏสวนดุสิต
นั่นอ๋อตอนนั้นยังเป็น
ได้แชมป์ใช่ใช่ครับ
ราชภัฏอยู่ อ๋อโอเค แล้วตอนที่ได้ยูลีกเนี่ย ตอนนั้นมันสถานการณ์เกมการแข่งขันเป็นยังไงมั่งช่วงนั้นมันมีหลายๆมหาวิทยาลัยที่สูสีกันไหม
มันมีหลายมหาลัยมากอย่างธุรกิจบัณฑิตก็จะสูสีกับมศรีปทุม
ศรีปทุม
ศรีปทุมเพราะขับเคี่ยวกันตลอดเวลา
แล้วพวกม.เกษมบัณฑิตพวกม.กรุงเทพล่ะ
ก็ กำลังตามมาเรื่อยๆครับก็เลยแบบใช่พอครูปรับก็จะแบบแล้วผมก็ได้มีโอกาสก็มาเล่นองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยคือไทยลีกครั้งแรก
อ๋อโอ้โหคือนี้ เอ้ตอนนั้นน่ะมันเป็นถ้วยกอไหมหรือว่าเป็นไทยลีกแล้ว
ไปเป็นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ
เป็นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกแล้วด้วย
GG เป็น GSM
อ๋อ
ไทยลีก
GSM คือเขามาเป็นเหมือนเป็นสปอนเซอร์แล้วตั้งชื่อเป็น
ใช่ครับก็ตั้งชื่อเป็น GSM ไทยลีก
GSM ไทยลีกครั้งที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ครับผม ครั้ง
และต้นแรกๆเลยมั้งน่ะ
แรกๆครับปีประมาณ38ครับปี
เพราะว่าเมื่อกี้อาร์มก็บอกครั้งที่7ครั้งที่8นะของเขาอ่ะ
ใช่ครับผมก็อาจจะก่อนอาร์มหน่อยปีใช่ครับเขาเป็นพี่อาร์ม
แล้วเริ่มจากสโมสร องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วมี ทั้งหมดกี่สโมสรที่
ก็หลายสโมสรครับบางทีเขาเรียกผมร้อยสโมสร
ฉายาอะไรนะ
ฉายา
บอลอะไร
นักเตะบอลร้อยสโมสร
<laughs> บอลร้อยสโมสรเอาแล้วที่มาบอลทบเนี่ย
ครับคือได้มีโอกาสไปเล่น ให้ทหารบก
ที่
ครับ
ตอนแรกผมมาเข้าใจว่าถ้าเราไปเล่นให้ทหารบกเราต้องเป็นทหาร ไม่จำเป็นใช่ไหม
อ๋อผมก็เป็นครับผมก็เป็นพลทหารถึงเข้าไปเล่นทหารบก
อ๋อเอาอย่างสมมติอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยปิยพงษ์เนี่ยเรารู้ว่าเขารับใช้สโมสรทอแล้วเขาก็รับราชการด้วยแต่อันนี้ก็คือ
ครับครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
รับใช้สโมสรกองทัพบก
ใช่ครับกองทัพบกใช่ครับ
ทบ ก็เป็นทหารไปด้วย
เป็นทหารคือเป็นพลทหารนะครับ2 ปีใช่ครับ
เอา2 ปีแล้ว
ใช่แล้วเราก็ปลด
อยู่ที่ทบที่กี่ปี
ก็อยู่ประมาณ3 ปีได้ครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นสโมสรแรก องค์การโทรศัพท์
ครับ
จนถึงสโมสรสุดท้ายเนี่ยหลายสโมสรมากเลยได้ฉายาบอลร้อยสโมสร
หลายหลายมากเลยครับใช่ครับร้อยสโมสรครับ
เอาแล้วอย่างตอนที่เรารับใช้เกี่ยวกับเรื่องสโมสรเนี่ย เรามีโอกาสได้เจอเพื่อนร่วมรุ่นสวนกุหลาบ
เจอเจอเจอ
กรุงเทพคริสเตียนที่เจอในสนามนะ
เจอทุกอย่างเลยครับเจอแบบว่าเพื่อนคือสี่สถาบันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบพอจบไปเขาจะรักกันมากครับแบบจะช่วยเหลือทางธุรกิจ
อ๋อ
กันทุกอย่างอย่างเทพบดินทร์กับสวนกุหลาบพอ จบไปก็คือพี่น้องกัน
เพื่อนกันเลย
เพื่อนกัน
เจอในสนามเอ้ยตอนนั้นปีนั้นเจอกันไฟกัน
เจอในสนามนี่หวดกันจะเป็นจะตายออกไปนี่กอดคอกันกินเหล้าด้วยกันตลอดเวลาใช่ครับ
จริงไหม แล้วเราเนี่ยรับบทบาทกองกลางกับตัวแบ็ค
ครับ
มีไหมที่แบบเราไปเจอคู่แข่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วเป็นเพื่อนสนิทแล้วเรารู้สึกอึดอัดที่เราจะเล่นกับเขา ลูกหนักลูกชนลูกบูอะไรพวกนี้
ก็มีบ้างครับแต่ผมก็จะแบบ คือถ้าสีเสื้อคนละสีก็คือจะ
มองหน้ากันไม่
คือสัตว์คือต้องคือแบบ
ต้องซัดกันแล้ว
ต้องไซส์กันแล้วแต่ออกมาผมก็จะจบที่90นาทีจะไม่มีที่จะไปคือจบ90คือ 90 90คือเพื่อน
อ๋อ ให้มันให้ เนี่ยครับก็คือเขาเรียกความเป็นมืออาชีพ
ครับ
ต้องรับใช้สโมสรให้เต็มภาคภูมิใจ
ครับถึงจะเหลืองจะแดงไงก็
ก็ต้องยอมตามเกมเพื่อเล่นกันไปตามเกมเลย
จบแค่ตรงนั้นจบ 90 ใช่ครับจบแค่90นาทีคือจบ
หนักก็คือหนักเฉพาะในเกมอ๋อโอเคแล้วในช่วงไทยพรีเมียร์ลีกทั้งหมดที่รับประมาณกี่ฤดูกาลนะ
ใช่ครับ หลายหลายฤดูกาลมากครับเล่นหลายสโมสรก็ มาเป็นจิตก็มาเล่นจนฐานบกก็เป็นไทยลีกครั้งที่สอง
อ๋อไทยลีกครั้งที่สอง
ไทยลีกครั้งที่สองก็มีชลบุรีทีมเดียวที่ว่า คนดูเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างพอจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาเป็นบอลทบที่ใน
เซียนพระ
part ของเซียนพระเมื่อกี้บอลเคยพูดทิ้งท้ายเมื่อ EP ที่แล้วว่า เล่นพระมาเป็น10 ปีนี่ก่อนผมอีกนะ 10 กว่าปีนี่ก่อนผมอีกนะ
10 กว่าปี 10 กว่าปีใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นยังเล่นฟุตบอลอยู่ไหมหรือเริ่มจะเลิกเล่นบอล
คือ ก็คือ เริ่มจะเลิกครับเริ่มจะเลิกก็เจอเพื่อนผมคนหนึ่ง
เริ่มจะเลิก ครับ
คือต้องกล่าวถึงเพื่อนก่อนนะครับคือแบบว่าคือเดี่ยวเดทอง
อ๋อเดี่ยวโดยทอง
คือถ้า เขาได้จากเราไปแล้วนะครับ
เดี่ยวโดยทอง ได้จากเราไปแล้ว
นั่นแหละครับคือขึ้นมาเจอเขาแล้วเขาก็ชักจูงขึ้นมาเป็นเซียนพระ
เอาแล้วรู้จักกับเดี่ยวได้ยังไงอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันตอนตั้งแต่เด็กๆครับด้วยกันอยู่ดินแดง
แล้วบอลแล้วเล่นบอลด้วยกันไหม
ก็เล่นด้วยกันครับบอลธรรมดาเด็กๆทั่วไปอะไร
อ๋อแต่ว่าพอมาเจอตอนนั้นเดี่ยวเขาเล่นพระอยู่ก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวเล่นพระอยู่ก่อน
แต่อันนี้ก็คือแยกไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ใช่ครับ
แต่พอเราจะ
กลับขึ้นมา
retire จากนักฟุตบอลปุ๊บเรามีโอกาสได้มาเจอเพื่อนแล้วเดี่ยวเขาพูดยังไงชักจูงไงเราถึงได้มีโอกาสเข้ามา
ครับ มาเจอเพื่อน ก็แบบเพื่อน ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนบั้นปลายแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เจอเพื่อนเราก็ชอบเรื่องพระเครื่องด้วยก็เลยแบบไม่ลังเล
แล้วเริ่มแรกมาเนี่ย
ที่จะเข้ามา
มาศึกษาพระเนี่ยเริ่มจากสายอะไรก่อน
บางทีตอนแรกผมเริ่มจากครุฑอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง
ครุฑอาจารย์วรา
ฉายาผมเลยเป็นบอลโพธิ์ทองครับที่ว่า
อ๋อวัดโพทองวัดโพทองวัดโพทอง
ผมไม่ได้ใช่ใช่วัดโพธิ์ทองใช่ครับ
อ๋อบอลโพทองคือวัดโพทอง
ใช่ครับแล้วก็เล่นครุฑมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วตอนหลังก็ได้มาเจอมาศรัทธามาศึกษา
อืม
ก็ถึงหลวงปู่หมุนเพราะยังไม่มีใครเล่นเลยตอนสมัยผมเล่น
ณตอนนั้นหลวงปู่มันยังไม่แพงด้วยนะยังไม่แพงย้อนกลับไปเป็น10 ปีที่แล้วนี่ยังไม่แพงเลย
ยังไม่แพง ยังไม่มีใครรู้จัก ยังไม่มีใครรู้จักเลยครับ
ก็เป็นคนศึกษาปู่หมุนคนแรกๆของ
ใช่ใช่ครับข้าง
พันทิพย์เลย
บนก็ จะกล่าวว่าคนแรกๆไหมก็อาจจะไม่ขนาดคนแรกแต่ว่า ก็อยู่ไม่กี่คนครับที่เล่น
ที่เล่นหลวงปู่หมุนใช่ไหม
ที่เล่นหลวงปู่หมุนอยู่ใช่ครับ
โอ้โหแต่หลวงปู่หมุนเนี่ยอยู่ๆไปมาเนี่ยความศรัทธามากขึ้นรู้สึกราคาจะขยับขึ้นไปแบบ
ไปหลายเท่าใช่ครับ
ไปหลายเท่าเลยแหละหลายเท่าเลยแหละ
ใช่ครับ ก็คือยินดีครับที่แบบมี ลูกมีน้องๆใหม่ๆมาศึกษามาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านปู่หมุนอีกคนหนึ่งก็ว่าได้ของวงการพระ
ก็พอได้ครับเดี๋ยวได้อยู่ว่าแบบเชี่ยวชาญเลยพอ
นับแล้ว ตั้งแต่เล่นทั้งครุฑอาจารย์วรากับหลวงปู่หมุนมาเนี่ยมันมีช็อตประทับใจช็อตไหนบ้างมั้ยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสร้างชื่อได้เลย
ครับ คือซื้อพระอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ซื้อใช่ซื้อพระเกี่ยวกับซื้อพระเลยอ่ะ
ซื้อพระต้องรู้จักอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ซื้อพระต้องรู้จัก
ก็คือ ผมเคยซื้อกิ่ง เหล็กน้ำพีก้นเงิน
ของ
ของหลวงปู่หมุนที่ตัด4 โลนะครับ ปี43คือ จะสร้างน้อยมาก หายากมาก
หายากด้วยสร้างน้อยด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เราก็คือขายแล้วก็ขายได้กำไรเต็มๆว่าเถอะ
ใช่อ๋อ
ใช่เราก็แบบ ก็กลายเป็นว่าเราแบบมีความสุขเหมือนว่าเราได้หลวงปู่ช่วยเรา
ภูมิใจหลวงปู่ช่วยเราหลวงปู่เมตตาหลวงปู่เมตตาหลวงปู่เมตตาครับ
อะไรเมตตาเราตลอดใช่ครับใช่ครับ
แล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีบอลได้อะไรจากวงการพระมั้ง
ได้หลายอย่างเลยครับได้มิตรภาพได้พี่น้องได้
ได้พี่น้อง
เหมือนเราได้ออกกำลังกายกันด้วยกันตลอดไปก็เหมือนกับพี่น้องที่เราได้รู้จักกันนะครับมันก็
เพราะว่าเซียนพระเนี่ยกิจกรรมนะหลังจากที่
ชอบ
หมดเรื่องพระแล้วเนี่ยบางทีทุกๆเย็นเนี่ย หรือทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะมีการไป
ใช่ครับ
meeting ด้วยการเตะฟุตบอล
เตะบอลใช่
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่กลุ่ม
ผม แต่ผมว่าดีนะครับคือแบบว่าเราได้ออกกำลังกาย
ใช่
ดีกว่าเราไปทำอย่างอื่น ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยด้วยอายุนะมันก็ทำให้
ใช่ครับมันแย่หมด
เสื่อมไปหมดทุกอย่างครับทีนี้ฝากร้านไว้หน่อยครับว่าจะติดต่อกับบอลได้ยังไง
ใช่ครับใช่
เจอบอลได้ยังไงบ้าง
อ๋อ เจอผมได้ทาง Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ติดต่อมาที่ชั้น3ปันทิพย์งามวงวานนะครับ
ครับ
ชั้น 3A นะครับ
ชั้น 3
และจะมีทีมงานผมก็คือทีมงาน 3A นะครับ
ทีมงาน 3A ครับ
ก็นะครับอยู่ในทีมงานเดียวกันก็มีเอกมีหนึ่งมีบอล มีน้าเล็กน้าแหลมน้าติ๊กนะครับยังไงก็มาหากันได้ครับทีมงาน 3A ครับ
ก็ใครที่อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องครุฑเรื่องหลวงปู่หมุนนะครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ก็ติดต่อมาที่คุณบอลโพทองได้เลยนะครับ
ได้ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยว EP ถัดไปนะครับพบกับนักฟุตบอลไทยลีกท่านไหนก็เดี๋ยวติดตามหน่องรอดพิทักษ์วันนี้ก็เดี๋ยวกล่าวคำสวัสดีกับพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับบอลสวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ